สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Autobacs สาขาพัฒนาการนะฮะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูโปรโมชั่นของ น้ำมันเครื่องที่นี่นะครับ นอกจากศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน อย่างที่ได้รับชมกันไปแล้วนั้น วันนี้มาดูนะครับโปรโมชั่นของน้ำมันเครื่องนั้นมีหลากหลายหลายราคามากๆ ตัวนี้นี่ตัวนี้อยากแนะนำมากๆนะฮะ หนึ่งกระป๋องสองแรงม้านี่ test มาแล้วนะฮะอยากให้ได้ลอง ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นของน้ำมันเครื่อง พี ที Magnetron นั้นก็ที่นี่ก็มีให้เลือกใช้ ตามเกรดของรถที่ต้องการเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่น พี ที Magnetron Synthetic สองหมื่น นะครับอันนี้เป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ราคาโปรโมชั่นนะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับและสำหรับชุด combo นะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ รวมทุกอย่าง รวมทั้ง Additive ไปด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่ Autobacs ทุกสาขานะครับ และสำหรับ พี ที Magnetron Semi Synthetic นะครับ หมื่นห้าพัน สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ โปรโมชั่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท รวมชุด combo set หรือแยกซื้อก็ได้นะครับ และตัวที่แนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ พี ที Magnetron High Common Rail สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ อันนี้ก็โปรโมชั่นชุด combo สองพันสองร้อยหกสิบ บาท และในอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่อง ENEOS ที่น้ำมันเครื่องมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย ตัวนี้คือ Euro Fully Synthetic นะครับ เป็น Synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งดีเซลและเบนซิน ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับสายซิ่งนี่ฮะ Top Racing เป็น Semi Synthetic นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท และสำหรับเครื่องยนต์ Eco Car นะครับ เป็น ENEOS Eco Fully Synthetic อันนี้สำหรับเครื่อง Eco เลย หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นี่นี่ขนาด สามบวกหนึ่ง นะ